ฮัลโหลฮัลโหลนี่ไม่รู้ติดหรือเปล่านะ <laughs> เอาละครับสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ cast เกม Diablo 2 นี่ครับตอนนี้พี่ก็ได้ไปขุดเกมนี้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเกมนี้พี่ก็เคยเล่นเมื่อ กาลครั้งหนึ่งมานานแล้ว และตอนนี้ผมก็อยู่กับตัว น่าจะเรียกว่าดูดหรือมั้ง เป็นเกี่ยวกับไอ้สาย ตัวเวทธรรมชาติแปลงร่างเป็นหมาเป็นหมีได้อะไรประมาณนี้เสกพายุเสกภูเขาไฟระเบิดได้ อันนี้ก็คือคลาสของ character ตัวนี้ แล้วทีนี้เนี่ยพี่ก็จะมา cast เกมนี้อาจจะเรียกได้ว่า cast จนยันจบเลยก็ได้มั้ง ก็ไม่รู้นะ <laughs> ขึ้นอยู่กับว่า ประสิทธิภาพของเครื่องพี่จะไหวพอเอาละ ทีนี้พี่ก็น่าจะเล่นถึงประมาณ quest ที่2ที่ให้ไปสู้กับไอ้บัตรลาเวน แล้วตอนนี้พี่จะสายดูแล้วก็พี่ก็จะตั้ง status ให้เป็นไหนกด skill วะทีใช่ที เป็นสายเนี่ยจะใช้เสก ตัวหนอน พี่จะขอเรียกเจ้านี่ว่า tentacle แล้วกัน <laughs> พี่จะใช้ tentacle ไปไล่พัน เหล่าบรรดาสาวน้อยโดยก่อนอื่นก็เทนนี่แล้วกัน <laughs> เอาละทีนี้พี่ว่าพี่ไปลุยต่อดีกว่า โอเคปะ โอเคความสว่างประมาณนี้ละกันจะได้เห็น action ด้วยแล้วก็เห็นแผนที่ไปด้วย เพราะปกติพี่จะเปิดประมาณนี้ มาเลยมาเลยมาเลย ที่มาฮะ ที่เข้าไปที่ โอ้โหระเบิดเลย เชื่ออาจ้า นี่ล่าสุดมาแพทไอ้แคทชิวเวอรี่ ก็ เสียงแหบไปหลายวัน <laughs> แหกปากกันตลอดวันนี้ก็ขอสบายๆหน่อยละกันนะ เอาละ ก็แล้วก็ช่วงนี้นะพี่ก็อยากจะขอบอกกับน้องคนที่ตามช anel พี่หลายๆคนหน่อยละกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคอมของพี่ ใกล้จะพังแล้วขนาดเกมที่พี่เล่นโอ้ยได้เพชรด้วยขนาดเกมที่พี่เล่นเนี่ยยังโคตรละเก่าเลย แล้วก็อารมณ์ประมาณว่าไม่ได้ cast เกมแล้วไอ้ที่เห็นพี่เล่นชีวิตได้อะไรได้นั้นใช้ของอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ โยนข้อมูลมาเฉยๆ นั่นแหละเพราะว่าไอ้เครื่องหลักอ่ะ ของพี่มันก็ไม่ค่อยไหวแล้วตอนนี้ skill บวก2หนอนกูเทพขึ้นกว่าเดิม tentacle กูพันได้รุนแรงมาก อะไรอย่างนี้ โอเคถ้าทางจะไปเล่นสัตว์ประหลาดแถวนั้นหมดละ จิ้มจิ้ม อ้ออู้อู้เผาจะได้นี่แน่นี่แน่ ใช้หอก ก็จริงๆพี่ก็ แบบว่าเอาไอ้ตัวนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ปกติถ้าตอนที่พี่เล่นไดโบครั้งแรกนี้ พี่เคยเล่นภาคหนึ่งอยู่ภาคหนึ่งนี้เอาจะเรียกได้ว่าเนี่ยเกมค่อนข้างหงุดหงิดหนึ่งเพราะมันเดินได้อย่างเดียว พูดง่ายคือทั้งเกมก็เดินกันอย่างเงี้ยตึ๊ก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 ไปตีบอลแล้วก็ท่าเดินก็แปลกๆด้วย แต่ภาคนี้ก็รู้สึกปรับปรุงเรื่องของมีการวิ่งเข้ามาแล้วทำให้เป็นเกมที่มีความเร้าใจขึ้นแล้วก็ motion การตายต่างๆนานาก็จะเป็นอะไรที่เร้าใจขึ้น รู้สึกว่าลากตรงนี้ถ้ามีคนไปโดนจะติดพิษและตายนะฮะ monster ทิ่มไป นี่เนี่ย นี่ นี่นี่ เป็น Tentacle Man <laughs> เอามาสกายมีขึ้นที่หนึ่งโอเคช่วงนี้พี่ต้องเก็บขวดเลื่อนสักหน่อยแล้วก็เปลี่ยน refill กับเจ้านี้ หวังว่าจะไม่หลุดอีกนะเพราะไอ้คราวก่อนเล่นๆอยู่ก็หลุดโชว์ซะเลยอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเคตอนนี้พี่ต้องไปกระทืบบัตรลาเวนเพื่อที่จะได้ลูกน้องฟรีมาคนหนึ่ง จริงๆไอ้ตัวผู้หญิงน่าจะแบ่งให้ Tentacle เล่นนะ มันจะได้รู้สึกเร้าใจขึ้นมา เล่นแต่ตัว monster พวกนี้ไอ้ทำทีมเองก็ได้เนี่ย บอกแค่นี้ฉันทำเป็นไม่ได้ฉันทำมาคุกเก่ง ฉันทั้งยาวทั้งใหญ่จะลุมตีฉันทำไมเอาเลยไอ้นอน ตัวนั้นฉันให้นาย เย่ โอเคเก็บ key ก่อนเดี๋ยวเคลียร์Uncality Armor เหรอ อันนี้ โอ้ใส่เพชรเหรอ เดี๋ยวนะ Elemental ไม่เอาดีกว่า หลักๆของพวกนี้ก็เก็บไปขาย สมทบทุนในการกระทืบไดโบในคราวนี้ เอาไปรับไปอีกมีใครอยากได้อีกไหม ตังมา แต่ก็บางทีเนี่ย มันก็เลื้อยไปเลื้อยมาในดินเนาะไอตัวนี้แต่จริงก็อยากให้มันขึ้นมาอยู่บนดินมากกว่าเพราะบางทีตอนอยู่ในค่ายก็เลื้อยไปเลื้อยมาในค่ายคนในค่ายได้หมดดินเป็นรูหมด งอนนอนไปที่ไกลๆดิ จะแวบ รู้สึก ตอนนี้เหมือนผมเดินมั่วเลยเนี่ยเอาละเดี๋ยวทีนี้ ไปตามพอยที่น่าจะเป็นสักหน่อยโอเคเดี๋ยวที่เหลือให้เจ้าพี่ตีไอตัวฮิวก่อนตัวชุบ แล้วให้ Tentacle ไปจัดการพวกที่เหลือ เอาละพี่รู้สึกว่าเหมือนพี่จะ ปรับแผนที่มัน vision เบาๆมันก็มองไม่ค่อยเห็น แต่เอาเป็นว่ารู้สึกจะเดินไปผิดทางใช่เดี๋ยววิ่งไปตรงนู้นก่อน นี่ฮะ ถึงแม้จะเป็นเกมที่เก่าแล้วในสายตาหลายๆคนแต่พี่ก็ยังรู้สึกว่ายังเป็นเกมที่เล่นสนุกได้อยู่เหมือนเดิม แต่ก็ จริงๆถามถ้ามีคนใครสักคนอยากจะถามว่า <laughs> มันออกไดโบ3แล้วทำไมถึงไม่ cast ไดโบ3บ้างล่ะ ก็จริงๆก็มีนะแต่ว่า คือจะว่าไงดีล่ะ มันเครื่องมันกากอะ <laughs> มันเล่นไม่ได้ ก็เลยยังไม่ได้เอามา cast เล่นโชว์เพราะจริงๆก็มีอยู่แต่ มันก็อย่างนี้แหละคอมมันเน่าคอมมันจะพังแล้ว ถ้า ธุรกิจขายออฟฟิศได้เมื่อไหร่ก็คงจะมีคอมใหม่กันนะถ้าคือตอนนี้ ถ้า เขาขายออฟฟิศได้พี่ก็จะได้คอมใหม่ตามคำสัญญาที่ให้เอาไว้ เพราะว่าธุรกิจทางนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบธุรกิจครอบครัวซะหน่อยเอาละ มาว่ากันต่อ ตอนนี้ก็ฆ่าไปเยอะ ทางนี้หรือเปล่าวะไอตัวนั้นปล่อยไป แน่แน่แน่อยากจะเล่นหลังฉันใช่ไหม
I am overburdened.
เสร็จ Stone Field ไม่ใช่โอเค ไปผิดที่เพราะฉะนั้นต้องไปที่หนึ่ง สังเกตจุดเด่นของเกมไดโบเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสาธยายสำหรับน้องๆใครบางคนที่อาจจะไม่เคยรู้จักเลยว่าเกมนี้มันมีอยู่บนโลกด้วยเหรอ คือเกมไดโบเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือแผนที่หรือเส้นทางเนี่ย จะ random ก็คือสุ่ม เพราะฉะนั้นพี่ไปแต่ละครั้งพี่เลยไม่รู้ว่า ไอ้ไปสู่ศาลนี่ต้องไปทางไหนเพราะมันไม่มีเส้นทางตายตัวเท่าไหร่ หลักๆจุดตายตัวก็จะเป็นแค่จุดเริ่มเกมร้านขายของในแผนที่อะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าแผนที่ที่แบบว่าพอเราไปลุยดันอะไรเงี้ย
I can't carry anymore.
เส้นทางจะไม่ตายตัวเท่าไหร่โอเคตอนนี้พี่ของเต็มแล้ว กลับไปขายก่อนเอาละเดี๋ยวทีนี้พี่จะจัดการขายของทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน เอาละโอเคเมื่อกี้นี้เกิดปัญหานิดหน่อย พี่ก็เลยต้องออกเกมแล้วเข้ามาลุยใหม่อีกรอบ แต่หลักๆก็คือแผนที่จะ เวลาเราออกมาตำแหน่งแผนที่จะคงเดิมแต่ว่าจุดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ บางทีจุดสุ่มของไอเทมจะไม่ตรงกัน โอ้ได้สร้อยอันหนึ่ง ได้มาใช่ฉันจะถล่มค่ายพวกแกตอนนี้ฉันยึดค่ายพวกแกได้เรียบร้อยแล้ว จ้า เนี่ยถ้า ตอนนี้โอ้ได้นี่แหละ ถ้าพี่จะชาภาคแบบเสียงชิวลี่ก็คงจะเสียงแหกปากนะต้องเหี้ยเหี้ย อ่ะ เข้ามาเลยนู่นเนี่ย เจ้าข้าข้ามแล้วก็เนี่ย กว่าจะจบเทปนี่พี่คงเสียงแหบไปหมดแล้ว เอาละทีนี้ไปเดินดูกันต่อไอ้พวกนี้ปล่อยไป ฉันรู้ว่าแกอยากจะฆ่าฉันแต่ฉันขี้เกียจจะมาทิ่มเสียเวลาทิ่มแกให้เจ้า tentacle จัดการไป <laughs> level up ด้วยว่ะ ฮิฮิฮิ หลักๆก็อันนี้อะไรวะเนี่ย First Healing Life Percent Leader ออดยาร์ด มันคืออะไรสักอย่าง แต่ว่าเราอัพนี้ไปก่อน ไว้รู้สึกว่าเรา up เจ้าตรงนั้นถึงตัวแล้วค่อยไป อันนี้มา ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เล่นสายคือแบบว่าใช้แค่เสกมอนตัวเดียว เป็นเบสเพราะฉะนั้น status หลักๆที่เหลือพี่เลยไม่จำเป็นต้องไป up mana ให้มันมากมาย เล่นสายเดียวก็สนุกดีอย่างนี้แหละ ติ้ง ทีเดียวตายเลย แรงแรง strength หน่อยเลือดสักหน่อยเพราะตัวพี่จะกลายค่อนข้างออกแนวตัวชนนิดหนึ่ง โอเคเยี่ยมมาก นายเล่นเส้น แตกเลยขนาดนี้เลยเหรอ โอเคทางตรงนั้นเป็นทางเก่าที่เคยไป จำได้อยู่ นี่แน่ ก็หลักใช้แต่หอกทิ่ม จริงๆก็ว่าจะหาดาบเท่ๆหรืออาวุธอะไรเจ๋งๆสักหน่อย โอเค และเกมนี้จุดเด่นของมันอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถมีลูก น้องได้
I can't carry anymore.
เป็น จำนวนมาก มากระดับที่แบบว่าเกม RPG เกมอื่นๆเนี่ยแทบจะอึ้งไปเลย ถ้าเราเล่นแบบว่าผมจำได้ว่าคนที่เขาเล่น Necromancer นะ ก็คือสายปลุกผีอ่ะ แล้วเขาได้อะไรว่าไอแต่งตัวขั้นเทพ7 all skill อะไรกันมาเนี้ย ก็คือ มีกองทัพซอมบี้ กองทัพกระดูก คือแบบเสกกระดูกได้20กว่าตัว คือโคตรเยอะละ <laughs> ไปทีก็แบบ เกมมันแทบจะพังโอ้มีคนคอมา โอเคโอเค เดี๋ยว ทีนี้พี่ขอไปกระทืบบัตรลาเวนก่อน ไม่เสียเวลากับไอ้พวกลูกกระจอกปลาซิวปลาซอยพวกนี้ละ
Planting the
เดี๋ยวจะจบคลิปตอนกระทืบบัตรลาเวนได้ก็จะได้ลูกน้องฟรีฉันเจ้าลูกน้องฟรีฉันเสียเวลาที่เงาพวกนี้มันมากเกินพอแล้วฉันจะไม่เอาอะไรทั้งนั้น
dead.
เอาละ มาเลยตอนนี้ก็ถึงที่ที่บัตรลาเวนโอ้ยธนูลอยธนูลอย นี่ นี่นี่อ่ะ เอาเลยตอนนี้ฉันปล่อยให้ tentacle ไปเล่นงานบัตรลาเวนเพราะจำได้บัตรลาเวนมันเป็นผู้หญิงใช่ tentacle มัน
Join my army of the dead.
หุบปากไปเลยฉันกำลังพูดอยู่ นี่ฉันชอบทิมเจอผู้หญิงแล้วอยากจะทิมเหลือเกินทิมเข้าไปไม่ต้องมาทิมไม่ต้องยิงใส่ฉันแกชอบเล่นกับซอมบี้ตอนนี้ฉันยังจะให้เธอเล่นกับหนวดรู้จักไหมหนวดอะ tentacle มันเร้าใจแล้วมันรุนแรงไอ้ tentacle กูอยู่ไหนวะให้กูทิมอยู่คนเดียวดิ
I can't carry anymore.
จ้าจะถือได้ไม่เยอะเท่านั้น ทิมแม่งเลยทิมนี่จะไปไหน โอเคเสร็จเรียบร้อย ขาวขุ่นเลยตอนนี้เต็มจอ วิววิว ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ถ้ามีสายฟ้านี่มี damage กับเรานี่ก็ชิบหายเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค จัดของหน่อย
Your time is past, Bloodraven.
โอ้โห เอาละนี่สังเกตนะครับฉากตายของไอ้ตัว monster ตัวนี้ก็คือค่อนข้างจะเป็นจุดเด่นก็คือถึงจะเป็นเกมเก่าๆแต่ว่าฉากตายของมันค่อนข้างจะเร้าใจมากถ้าไอ้สายฟ้าตรงนี้ที่ผ่าลงมาเนี่ย คือถ้ามันมีผีอยู่โดยรอบเนี่ยผีก็จะล้มลงไปซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ awesome มาก ในยุคนั้น จนถึงตอนนี้พี่ยังเห็นก็มันก็ยังโอเคอยู่นะถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานเหลือเกินเอาละแต่ไงพี่ก็ขอจบคลิปแค่นี้ละกันก็คลิปสั้นๆแหละเดี๋ยวไปทำธุระอย่างอื่นต่อจะเล่นต่อกันหรือเปล่าอีกหน่อยไม่รู้มาแต่ตามในดู tentacle ในแค่ตบใน chapter ต่อไปละกันหวังว่าพี่คงจะทำนะภาวนาให้ดีแล้วกันจ้าบ๊ายบาย